ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับ วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 เราอยู่กันในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะครับ ก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง True4U กดหมายเลข 24 ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้จำนวน 4 คู่ช่วงแรกในการถ่ายทอดสด วันนี้มีจำนวน 10 คู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้าน ศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ 17 มิถุนายนนะครับคู่แรกสิงห์ชุมพลเจอกับแบงค์แสนกอวุฒิชัยนะครับในพิกัด100 ปอนด์ เพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยเจอกับเพชร พันนาสอคงกระพันในพิกัด 120 ปอนด์ซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยเจอกับดีแม็กนะครับเจดีมวยไทยยิมในพิกัด 123 ปอนด์เพชรไทยแลนด์อกิจเกษมชกในพิกัด 121 ต่อ 123 ปอนด์กับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยสายเลือดเนี่ยต่อได้ตลอดเลยนะครับสำหรับ การชกแต่ละครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูคู่แรกนะครับ สิงห์ชุมพลเจอกับแบงค์แสนกอวุฒิชัยในพิกัด 100 ปอนด์นะครับสิงห์ชุมพลชกล่าสุด 1 เดือน 2 วันอายุ 17 ปี นะครับส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว 40 ไฟต์เป็นมวยฝีมือพิกัดวันนี้ 100 นะครับก็ ปล่อยๆเลยเนี่ย 48 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมมากับ ค่ายนอนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องลีลาเหลี่ยมเชิงจังหวะออกอาวุธเนี่ยคล่องนะครับตีหน้าดีนะครับแทงผิวสภาพร่างกายดีส่วนทางด้านแบงค์แสนชกล่าสุด 1 เดือน 4 วันอายุ 14 ปีส่วนสูง 166 เซนติเมตรเป็นคน จังหวัด อุบลราชธานีชกมาแล้ว 30 ไฟต์เป็นมวยเข่า ซ้อมที่ตวนเป๋เมืองไทยนะครับ ก็ น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 63 ถึง 92 ปอนด์นะครับซึ่งเวทเนี่ยใกล้เคียงอยู่ที่ทางด้านสิงห์ชุมพลนะครับเป็นมวยครบเครื่องฉลาดเหลี่ยมเชิงดีศอกมีนะครับ ก็เป็นมวยที่มีอาวุธจุกจิกนะครับถ้าเล่นวงในเนี่ยก็มีศอกเสริมนะครับหมัดเสริม แล้วก็เป็นมวยเข่าวงในด้วยนะครับ ล่าสุดของสิงห์ชุมพลเป็นการแพ้นอกยก 4กับเสือสองเลลาวัยมวยไทยแพ้คะแนนให้กับทัพหน้าสอเป็นบุตรชนะนอกยก 1กับแบ็กกันนะครับแพ้นอกยก 5กับขวัญใจนะครับเกียรติชัยยุทธ ส่วนด้านแบงค์แสนไฟล่าสุดชนะนอกยก 4กับเชี่ยวชาญแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเพชร 25 สอพานทะเลมวยไทยยิมนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเด่นมีชัยเล็ก นะครับ2ไฟติดในพิกัด 43 กิโลกรัมครับซึ่ง วันนี้มาเจอรุ่นพี่ ซึ่งอายุ 17 ปี ห่างกันประมาณ 3 ปีเลยทีเดียวนะครับแต่ฝีไม้ลายมือเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นรองคู่นี้ผมชอบไปทางด้านแบงค์แสนขอจะไปทางด้านแบงค์แสนกอวุฒิชัยนะครับซึ่งเป็นมวยเข่านะครับมวยครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมอาวุธความเป็นมวยนี่ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าความเก๋าจะเป็นรองนะครับ คู่ที่ 2 เพชรอนุรักษ์ นะครับเจอกับเพชรนภาในพิกัด 120 ปอนด์นะครับเพชรอนุรักษ์เนี่ยชกล่าสุด 28 วันอายุ 17 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว 50 ไฟต์เป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องนะครับ พิกัดนี้ 120 ปอนด์นะครับเวทของเจ้าตัวเนี่ยคือ 121 ถึง 119 นะครับส่วนทางด้านเพชรพนาก็ชกล่าสุด1เดือน4วันอายุ 22 ปีส่วนสูง 112 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดเชียงรายชกมาแล้ว 30 ไฟต์เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวง นะครับปล่อย58 กิโลกรัมคุมมา 2 กิโลกรัมนะครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดเดินติดๆเนี่ยดีเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดเพชรอนุรักษ์เป็นการชนะคะแนนโกหลิมป่วยบางคอนแหลมแพ้นอกยก4ชนะนอกยก4กับโกหลิมป่วยบางคอนแหลมในศึกมวยมันกับศึกเพชรยินดีแพ้นอกยก2ให้กับดาแบ้นะครับในศึกมวยมันสนามเมืองแล้วก็แพ้นอกยก4ให้กับพรสุเมเชียงใหม่ JR มวยไทยในพิกัด 125 ปอนด์ส่วนทางด้านเพชรพันนาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับล่าสุดชนะนอกยก3กับเชิงลบ ลูกพิชิตแล้วก็ไปแพ้ให้กับไฟเพชรนครชนะคะแนนเคนโต้ง BS มวยไทยนะครับคู่นี้ ผมว่าวันนี้เพชรพนาน่าจะเปิดมาเป็นรองมากกว่านะครับ แต่ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าราคาเนี่ยชี้ตัวชนะได้เหมือนกันนะครับแต่ผมชอบไปทางหน้าเพชรพนาสคงกระพันเป็นมวยที่บู๊ดุดันขยันออกอาวุธอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับเชียร์นักมวยไม่พอต้องไปเชียร์กรรมการอีกนะครับระมัดระวังไว้ด้วยแต่ชอบไปทางด้านเพชรพนาสคงกระพันในคู่นี้นะครับ คู่รองคู่เอกนะครับซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยเจอกับดีแม็กเจดีมวยไทยยิมนะครับในพิกัด 123 ปอนด์ ซุปเปอร์บอลชกล่าสุด 22 วันอายุ 18 ปีส่วนสูง 176 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดตากเป็นมวยเข่ามวยเดินนะครับ เวท นะครับ 128 ถึง 123 ปอนด์คือเวทของเจ้าตัวนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมจับปั้มตีบู๊ดุดันเดินติดๆดีสไตล์หน้าตาห่วงเชื่อม 2 อีกแล้วนะครับท่าน ดีแม็กก็ชกล่าสุด1เดือน4วันอายุ 17 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมาแล้ว 50 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับ ก็เวท ปกติเลย 122 ถึง 121 ปอนด์พิกัดนี้ 123 นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือคล่องครบเครื่องซ้ายวางแม่นนะครับหลักเหลี่ยมดี นะครับหายไปนานพอสม ไม่นานนะครับก็หายไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่มีการฟิตซ้อมอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งวันนี้เห็นว่ามาจัดหนักจัดเต็มพร้อมจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับในวันนี้ ซูเปอร์บอลล่าสุดแพ้คะแนนกับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยแล้วก็แพ้ให้กับศรีธนญชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวในยกที่4นะครับแพ้น็อกนะครับแล้วก็แพ้ชนะคะแนน ทองสิทธิ์เจริญทรัพย์แพ้น็อกยก4กับเพชรดำสิทธิ์เอราวัณนะครับแล้วก็แพ้กับแสงอรุณสศรีสวัสดิ์ นะครับ ส่วนทางด้านดีแม็กก็ชนะนอกยก4กับพันพยัคฆ์แพ้นอกยก3ให้กับเพชรขุนศึกนะครับชนะนอกยก4กับอินซีเหล็กเพชรแสงทอง แพ้คะแนนให้กับ ภูมิละพีจิตอาสาบางแก้วแล้วก็ชนะคะแนนภูมิละพีจิตอาสาบางแก้วในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับปลายปีที่แล้วนะครับ ก็คู่นี้ D-Max JD มวยไทยเนี่ย ได้โอกาสดีกว่าเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีด้วยนะครับ แม่นนะฮะหลักเหลี่ยมดีนะครับเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนแน่นอนขอจะไปทางด้าน D-Max JD มวยไทยยิมนะครับ คู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับเพชรเมืองไทยเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมเจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยในพิกัด121ต่อ123ปอนด์ให้กับสายเลือดนะครับสายเลือดนี่ได้เปรียบเลยนะครับโดนต่อตลอดนะครับ เพชรไทยแลนด์ล่าสุด2เดือน7วันนะครับที่ชกนะครับอายุ23ปีส่วนสูง169เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว100ไฟต์เป็นมวยขวามวยฝีมือนะครับเวท123ถึง127ปอนด์พิกัดนี้121นะครับเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องศาสตร์แข็งแรงขวางหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดี สายเลือดก็3เดือน28วันอายุ20ปีส่วนสูง167เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว70ไฟต์เป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่ไทเกอร์มวยไทยจังหวัดภูเก็ต ปล่อยเลยเนี่ยคือ61คุมมา4กิโลกรัมนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุด123ถึง125ปอนด์พิกัดวันนี้123เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงปั้มตีแข็งแกร่งหมัดต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ ล่าสุดเพชรไทยแลนด์เนี่ยเป็นการแพ้คะแนนให้กับซีอุยสิงห์มาวินชนะคะแนนพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวชนะคะแนนเพชรสีทองนะครับแพ้เดชชัยยานะครับชนะ1เอราวัณชนะบุญหลงนะครับแพ้ดีเซลเล็กนะครับ2ไฟต์ ชนะ2ไฟต์แพ้1ไฟต์แล้วก็กลับมาชนะ2ไฟต์แล้วก็แพ้อีก1ไฟต์ นะครับ ไฟต์นี้ไม่แน่นะครับเพชรไทยแลนด์เนี่ยอาจจะชนะก็ได้นะครับเพราะว่าสถิติของเขาเนี่ย ชนะ2แพ้1แล้วก็กลับมาชนะ2แล้วก็มาแพ้1สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยเนี่ยเป็นมวยบู๊นะครับ ล่าสุดที่เจอกับเสาโทเนี่ยบอกเลยจัดจ้านในย่านนี้มากนะครับแต่ไปแพ้คะแนนแค่นั้นเองนะครับบอกเลยเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับอาวุธหลากหลายหนักแรงนะครับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับล่าสุดแพ้เสาโทแล้วก็แพ้1เอราวัณในมวยรอบนะครับแล้วก็แพ้ให้กับปืนใหญ่ นะครับชนะชายโทน แล้วก็ชนะคะแนนมหาสมุทรลองแปะสำนักบกชลบุรีชนะคะแนน1เอราวัณในชิงแชมป์ทูฟยูรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับชนะคะแนนฟ้าประธานแป๊ะสาย4นะครับแพ้กับสู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้ในมวยรอบมาตลอดนะครับไฟนี้สายเลือดก็ มาจัดหนักจัดเต็มได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับในพิกัด123ปอนด์ด้วยนะครับซึ่งเป็นเวทในมวยรอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมชอบไปทางด้านสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับวันนี้น้ำเงินยกมุมในช่วงแรกนะครับถ้าไม่ผิดคาดนะครับแต่ถ้าต้องไปดูราคากันอีกทีหนึ่งนะครับราคาเนี่ย เปิดมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปทางด้านมุมแดงมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายต่อนะครับแต่วันนี้ผมชอบมวยรองนะครับใครชอบจัดขัดก็สวนไป นะครับก็อย่าลืมไปเชียร์กรรมการด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวสรุปให้ก่อนนะครับโอ้โหตื่นเช้าเนี่ยสมองไม่ค่อยทำงานเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับ ก็4ตัวนะครับมุมน้ำเงินทั้งหมด นะครับคู่แรกเนี่ยก็ไปแบงค์แสนกวุฒิชัยนะครับคู่ที่2ก็ไปเพชรพัฒนาสคงกระพันคู่ที่3ดีแม็กเจดีมวยไทยยิมนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยซึ่งมีการปรับเปลี่ยน นะครับนิดหน่อยนะครับสำหรับตารางการแข่งขันนะครับก็เราติดตามกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ